สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งการอ่านไพ่ยิปซี Princess of Tarot ชะตาชีวิตลิขิตรักนะคะ ก็มาในหัวข้อพี่อเด็กที่ว่า ใครกำลังส่องโซเชียลของคุณอยู่ ตอนนี้เวลานี้และเขาคิดอะไรกับคุณกันแน่ มีกองไพ่มาเลือกสี่กองนะคะ กองแรก คุณคิตตี้สีเหลืองกองที่2คิตตี้สีเขียวกองที่3คิตตี้ชุดไทยกองที่4คุณกระต่ายสีชมพูนะคะ กด pause หยุดนะคะเลือกกองไพ่ที่คุณชอบ เรื่องราวที่อ่านนะไพ่เป็นดวงพลังงานโดยรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้ เข้ามาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินนะคะไม่จริงจังไม่ซีเรียสไม่นำเรื่องราวหน้าไพ่ไปตัดสินความรักความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหา แล้วก็ดราม่า toxic ใดๆนะจ๊ะ สามารถเข้ามาเล่นได้ทั้งเพศหญิงเพศชายแล้วก็เพศที่3นะคะ การกระทำเป็น vice versa นะจ๊ะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่1เรามาดูกันว่า ใครกำลังส่องโซเชียลของคุณนะคะ ส่องแล้วเขาคิดอะไรกับคุณนะคะ เขาส่องไปทำไม พื้นที่นุ่มน่านอนนะคะ ก็ปล่อยให้น้องนอนไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครนะคะที่เขาส่องโซเชียลของคุณ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Twitter ต่างๆ มากมายนะคะ โซเชียลของคุณหลายคนหลายท่านมีหลายช่องทางเนาะนะคะ The Empress นะจ๊ะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ที่เขามองว่าคุณน่าจะเหมาะสมมาเป็นแฟนของเขาเป็นภรรยาเป็นสามีของเขา เขาส่องไปแล้วเขาก็เสียใจ เพราะว่าคนคนนี้เหมือนแอบรักคุณเลยอะนะคะ แอบเคยคาดหวังว่าอยากจะได้คุณมาเป็นแฟน อยากจะได้คุณมาเป็นภรรยา อยากจะได้คุณเป็นสามีนะ พอส่องดูคุณแล้ว เหมือนกับว่าคุณสวย คุณหล่อนะ คุณดูดีมีเสน่ห์ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้งในเรื่องของการเงินการงาน มีความพร้อม มีคุณสมบัติเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่นะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาอยากจะกลับมาขอโอกาส เขาส่องดูคนแล้วอ่ะ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสหลังจากที่อดีตที่ผ่านมาคุณและเขาน่าจะเคยคบเคยคุยกันนะคะ แล้วก็ถูกปฏิเสธความสัมพันธ์ไป หรือว่าอาจจะเป็นเขาที่ปฏิเสธความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณด้วยก็ได้ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ พลังงานของความเป็นเด็ก คนทางไกล หรือว่าคนที่เขาเคยทะเลาะกับคุณนะคะ แล้วก็หายไปจากชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับว่ามีความเข้าใจผิดบางอย่างนะคะ หรือว่าความคิดเห็นนะคะ ความแตกต่างของคุณและเขานะคะ การใช้ชีวิตอยู่ การทำงาน หรือว่าครอบครัวของคุณ ครอบครัวของเขา พ่อแม่ของคุณ พ่อแม่ของเขาไม่เห็นด้วย เพื่อนของคุณ เพื่อนของเขาไม่เห็นด้วยนะคะ การใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกัน หรือว่าทัศนคติมันแตกต่างกัน มันเกิดความลังเลใจนะคะ เขาส่องคุณเนี่ยนะคะ สองดาบนี้คือส่องนะคะ ส่องจริงนะคะส่องแล้วอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะกลับมาขอโอกาสด้วยนะคะเหมือนกับว่าใน ความรู้สึกของเขาอ่ะมีความที่แบบ อยากจะกลับมาจริงๆนะคะแล้วก็อยากจะกลับมามอบความรักหรือว่าอยากจะกลับมานะให้โอกาสนะคะ ตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้เจอคุณอ่ะได้พูดคุยกับคุณอ่ะขอสักนิดเถอะขอให้ได้คุยเถอะขอให้ได้พูดเถอะนะเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เขาไม่มีใครหรือเปล่านะคะก็เลยอยากจะกลับมา แล้วก็มาคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะเหมือนกับว่านึกถึงเรื่องราวอดีตเก่าๆที่แบบไม่น่าจะปฏิเสธคุณไปหรือว่าไม่น่าจะหายไปจากชีวิตคุณเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาส่องแล้วเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาส่องแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ แปดดาบบางคนบางท่านนะคะอาจจะเหมือนกับว่าคุณและเขาอ่ะบล็อกเฟซนะคะหรือว่าบล็อกโซเชียลที่แบบเขาสร้างขึ้นมาแบบเป็นตัวจริงของเขาเป็นช่องของเขาเนาะแต่นะคะเขาอาจจะเอาในเรื่องของอวตารเฟซอื่นๆมาส่องดูคุณนะคะแล้วก็อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะคือส่องคุณแล้วเหมือนกับว่าเห็นคุณไม่ได้สนใจใยดีเขาเนาะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่แบบส่องดูคุณแล้วเหมือนชีวิตของคุณดูเปลี่ยนไปคุณดูแบบ มีเป้าหมายในชีวิตคุณดูเหมือนกับว่าไม่สนใจใยดีเขาหรือว่าคุณไม่ได้ คิดถึงเรื่องราวอดีตเก่าๆความสัมพันธ์เก่าอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่แบบว่า เครียดนะคะแล้วก็เสียใจในความสัมพันธ์ที่แบบไม่น่าจะตัดสินใจผิดๆนะหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาที่แบบว่าเลือกนะตัดความสัมพันธ์ไปกับคุณไปด้วยความอารมณ์ดื้อของเขาด้วยความใจร้อนของเขาด้วยก็ได้นะคะทำให้เขาเหมือนกับว่าจบความสัมพันธ์กับคุณไปนะคะแล้วก็หายไปจากชีวิตคุณพอกลับมาส่องดูคุณอีกครั้งหนึ่งโอ้โหนะจ๊ะอแม่เจ้านะคะเนี่ยเขาหายไปจากชีวิตคุณจริงๆนะคือแบบอยากจะกลับมาคือตอนนี้ไม่เหลือใครแล้วนะคะคือแบบคนคนนี้นะเลือกมากเลือกเยอะด้วยนะคะคุยกับใครก็ไม่ถูกใจทะเลาะกับคนอื่นก็ไปทั่วเลยนะหรือว่าคุยกับคนอื่นแล้วเหมือนกับประชดตัวเองอะประชดความรู้สึกของตัวเองว่า คุณเป็นคนสวยเป็นคนหล่อที่แบบว่าเขาอยากจะได้มากๆเลยแต่เหมือนกับว่า เขาหายไปแล้วไปเลือกคนอื่นไปคิดว่าคนอื่นดีกว่าคุณนะไปเลือกความสัมพันธ์อื่นไปคบกับคนอื่นไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาคาดหวังกับคนนั้นนะคะมันไม่เป็นอย่างที่ใจหวังนะสินะคะเหมือนกับว่าพลังงานของ คนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายด้วยก็ได้นะคะแล้วแบบว่าเหมือนกับว่าปฏิเสธความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วก็จบ ทะเลาะกับคุณไปนะคะแล้วก็เสียดายด้วยนะคะไม่น่าเหมือนกับว่าทะเลาะกับคุณเลยไม่น่ามีปากเสียงกับคุณเลยไม่น่าเลิกกับคุณเลยอ่ะคือรักคุณอ่ะ แอบห่วงคุณแอบหึงคุณอ่ะแล้วก็อยากจะได้ความสัมพันธ์เดิมๆกลับคืนมาแต่ด้วยความที่แบบว่า อาจจะเป็นตัวคุณที่แบบตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะ แบบไม่กลับไปคบกับเขาอีกแล้วอะไรประมาณนี้ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ ในท่าทีของคุณที่แบบว่าไม่ได้สนใจเขาเลย ไม่คิดว่าเขาอยู่ในชีวิตเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คุณกลับไปโฟกัสในเรื่องของชีวิตของคุณ การเรียนการงานของคุณมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณอะคืออะไร พอเขาส่องดูคุณแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ พอเขาส่องดูคุณแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย เขาตั้งดาบใส่คุณอะนะคะ ส่องดูคุณแล้วก็เหมือนกับว่าโกรธนะ เหมือนกับว่า ก็ส่องไปงั้นแหละนะคะ แต่จริงๆแล้วในด้านของความรู้สึกคืออยากจะกลับมานะ ส่องแล้วก็เสียใจ อ้าวทำไมเขาไม่คิดถึงเราเลยวะ หรือว่าเขามีคนใหม่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ คือในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบไปแล้ว แล้วก็ไม่กล้าที่จะกลับมาด้วย ไม่กล้าที่จะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย ส่องดูชีวิตของคุณที่แบบว่าคุณไม่สนใจอ่ะ คุณใช้ชีวิตอย่างปกติ แล้วก็มีความสุขนะคะ คุณดูโดดเด่น ดูสวย ดูหล่อ ดูเหมือนกับว่าไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเรียน แล้วก็มีความสุขมากๆ หรือว่าเขาคิดว่าการที่ว่าคุณไม่เศร้า คุณไม่โพสต์นะคะ ไม่นึกถึงเรื่องราวอดีตเก่าๆกับเขาเลย ไม่พูดถึง เขาเลยนะคะ ทำให้เขาเศร้าเสียใจ ทำให้เขาคิดว่าคุณไปมีคนอื่นนะคะ ในความคิดของเขาก็เลยเหมือนกับว่า เขาก็เลยเหมือนกับ ไม่กลับมาดีกว่า ไม่ทักมาดีกว่า หรือว่าไม่ทำอะไรเลยดีกว่า คือแอบทำแบบนี้แหละ แอบส่องดูไปก่อนนะคะ คือแบบไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะ กลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคะ คือแค่แบบว่า ส่องเพราะว่าอาจจะหึงด้วยแหละ ห่วงด้วยแหละ แล้วส่องดูเหมือนกับว่าคุณไม่มีใคร หรือว่าคุณไม่ได้ไปหวานซึ้ง หรือว่าไม่ได้มีคนใหม่ ก็เลยเหมือนกับว่าเฉยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เฉยๆอ่ะ ส่องไปแล้วก็เหมือนกับว่า ถามว่าหึงไหมห่วงไหมนะ ส่องไปแล้วเหมือนคุณไม่มีใคร ไม่มีอะไร ไม่ได้โพสต์อะไร ก็เลยเหมือนกับว่าไม่หึง ไม่หวง ไม่แสดงออก ไม่ดีกว่า ไม่กลับมาคุยดีกว่า ไม่ขอโทษดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ความรู้สึกเกี่ยวกับความรักของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Getting to know each other นะคะ คนคนนี้มันเหมือนกับว่า อาจจะเป็นตัวเขานะที่แบบว่าไม่พร้อมเองหรือว่า มีความรู้สึกว่าเขาอ่ะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเพื่อคุณหรือเปล่านะคะทำให้เหมือนกับว่าคุณและเขาไปกันไม่ได้นะไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยนะหรือว่าความรู้สึกความคิดเห็นมันไม่ตรงกันนะคะเวลาการกินกันอยู่หรือว่าการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน คนนึงอาจจะเหมือนกับว่าอยากจะไปทานอาหารนอกบ้าน แต่ตัวคุณอาจจะไม่ชอบ คุณชอบทำอาหารทานอยู่ที่บ้านด้วยก็ได้ อะไรประมาณนี้มันมีความแตกต่างนะคะ Let your friend help you ให้เพื่อนช่วยความสัมพันธ์ครั้งนี้หากต้องการเคลียร์ใจกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนช่วย Deception ก็ยังสวมหน้ากากใส่กันนะคะ ยังปิดบังความรู้สึกนะความห่วงใยความคิดถึงความรักที่มีต่อกันอยู่นะคะ ยังไม่กล้าจะเปิดเผยนะคะ ว่ารักกันชอบกันไม่กล้าที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ หรือว่าไม่กล้าที่จะทักข้อความมาคุยกันด้วยก็ได้นะคะ แต่มันมีความรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะคือแบบอยากจะกลับมาแต่เขาก็ไม่มานะคะ คือที่แบบว่าส่องเพราะอะไร ส่องเพราะว่าอยากรู้ว่าคุณอ่ะมีใครหรือยังนะคะ พอคุณไม่มีแล้วก็เหมือนว่าโล่งอกสบายใจนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าลัคนาราศีของคุณและเขาเป็นราศีใดธาตุใดนะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขา วีนัสนะคะ ชาวธาตุน้ำ คนที่เกิดในวันศุกร์ พลูโตนะคะ ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม เลโอนะคะ ราศีสิงห์ ชาวธาตุไฟ ซัน คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ชาวธาตุไฟ วันที่เกิดของคุณและเขาอาจจะเป็นวันที่ 5 วันที่ 13 วันที่ 16 แล้วก็วันที่ 22 นะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ รีวิวเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ หากตรงหรือว่าไม่ตรงนะคะ หรือว่าสามารถเสนอหัวข้อ PAD เข้ามาได้นะคะ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่2 คุณคิตตี้สีเขียว กับหัวข้อ PAD ที่ว่าใครกำลังส่องโซเชียลของคุณอยู่นะคะ ส่องแล้วเขาคิดอะไร ส่องแล้วเขาจะทำอะไรนะคะ เรามาดูลักษณะของผู้หญิงชายคนนี้กันดีกว่า โอ้ 2 เหรียญนะจ๊ะ ก็อยากจะเข้ามาพูดคุยเนี่ยแหละนะคะ อยากจะมาปรับความเข้าใจนะคะ อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเห็นคุณสวยนะ คุณหล่อคุณดูดี perfect มีเงินมีงานนะ มั่งคั่งสมบูรณ์ร่ำรวยนะจ๊ะ The Magician นะคะ คนคนนี้มีความรู้สึกนะคะ มีเซนส์ในบางสิ่งบางอย่างว่านะคะ ว่าคุณและเขาอะเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ แล้วก็มีจิตสัมผัสเซนส์สัมผัสได้ว่าคุณอะเป็นคนที่เหมาะสมกับเขาแล้วที่แบบว่าเขาตามหาจนเจอนะคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ว่าเขาชอบมาก หลังจากที่คนคนนี้นะได้จบความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเขาน่าจะจบความสัมพันธ์อื่นมาก่อนคุณนะคะ แล้วก็มาเจอคุณแล้วก็อยากจะเข้ามาจีบคุณ แล้วคิดว่าคุณน่ะคือพรหมลิขิตนะคะ คือโชคชะตานำพาให้มาเจอกันในช่วงเวลาที่เขาอกหักนะคะ เขาต้องการให้คุณไปดามหัวใจของเขานะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าบังเอิญเข้ามาเจอคุณหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เจอกันผ่านโซเชียลออนไลน์ เจอกันแบบว่าไม่ทันตั้งตัว หรือว่าเจอกันในแอปพลิเคชันหาคู่นะ โดยบังเอิญนะคะ แล้วก็คุยกันนะคะ แล้วก็ส่องดูคุณส่องไหม เหมือนกับว่ารอ ถามว่าคนคนนี้ส่องไหมเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ คนคนนี้ส่องกับคุณไหมเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าจบกันไปแล้วหรือว่ายังไม่จบเอ่ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขาจบไปแล้วหรือยังคนที่เลือกกองไพ่กองที่สอง โอ้ยห่างกันไปแล้วเนาะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือว่าฝ่ายคุณที่แบบห่างๆกันไปแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบมีครอบครัวหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งได้นะคะเหมือนกับว่าเขาก็รักอยู่กับครอบครัวของเขาอยู่นั่นแหละ แต่เผอิญนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่แบบว่ามาเจอคุณโดยบังเอิญ แล้วก็อยากจะมาทำความรู้จักกับคุณ อยากจะเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่าคนคนนี้น่าจะ มีปัญหากับครอบครัวนะคะ แล้วก็อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณในช่วงเวลาที่เขาอกหักเนี่ยนะคะ ในช่วงเวลาที่เขาทะเลาะกันกับแฟนเขากับภรรยากับสามีเขาด้วยก็ได้นะคะ ถามว่าส่องไหม ส่องไหมเหรอ น่าจะเป็นเพื่อนกันในโซเชียลนะคะ ถ้าบอกว่าส่องไหมไม่น่าจะเรียกว่าส่องอะเรียกว่าเลื่อนไปเจอนะคะ เลื่อนโซเชียลไปเจอ แล้วก็เจอคุณนะคะ แล้วก็อยากจะคุยกับคุณนะคะ รู้สึกว่าชอบคุณนะคะ หรือว่าคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันในโซเชียลนะคะ อยู่ดีๆวันดีคืนดีอะนะคะ อยากจะคุยกันนะคะ คือตัวเขาอยากจะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือว่าอยากจะจีบคุณอะนะคะ อยากจะเป็นแฟนกับคุณแต่เหมือนกับว่าทำไม่ได้ เพราะว่ามีพันธะเก่าๆ มีคนเก่านะคะ มีความสัมพันธ์เก่าๆที่ยังตัดไม่ขาดนะคะ แต่รักคุณอะนะคะ อยากจะเข้ามาจีบคุณจ้านะจ๊ะ ถามว่าส่องไหม ไม่ได้ส่องนะคะ ไม่ได้ส่องแต่ว่าคือเป็นเพื่อนกันในโซเชียล อยากจะจีบนะคะ รอคอย นะ รอการจบแบบเหมือนกับตัวเขารอการจบ รอการเคลียร์กับคนเก่ากับความสัมพันธ์เก่าๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ เหมือนรอการหย่าด้วยก็ได้นะเนี่ย เหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้าเขาหย่ากับแฟนหรือว่าภรรยาของเขาแล้วเขาจะมีแฟนใหม่ได้หรือเปล่า หรือว่าถ้าเขาสละโสด นะคะ สละโสดแล้วคุณคือคนที่ใช่ของเขาหรือเปล่านะ มันเหมือนกับว่าเขาชอบคุณแต่เขาไม่กล้า นะคะ ไม่กล้าจีบไม่กล้าคุยแต่แบบ เลื่อนโซเชียลเลื่อนโพสต์แล้วเจอคุณเนี่ยแหละนะคะ อยากจะเข้ามาจีบ ความสัมพันธ์อนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ได้ส่องนะ เป็นเพื่อนกัน อุ้ยเดี๋ยวเขาก็เข้ามาจีบคุณค่ะนะคะ คือเจอคุณบ่อยๆนะ เจอเหมือนกับว่าโปรไฟล์ของคุณบ่อยๆ แล้วก็อยากจะเข้ามาทำความรู้จักนะคะ แต่อาจจะเหมือนกับว่ายังไม่ชัดเจน ยังไม่พร้อมจะผูกมัดนะคะ จะเข้าจีบก่อนนะ จีบแล้วก็หายไป จีบอาจจะเหมือนกับว่า จีบเพื่อที่แบบ ในช่วงเวลาที่เขา รอการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะคุยอยากจะมีเพื่อนคุยนะคะ อยากจะโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์ นะคะ ในช่วงที่เขาว่างอะนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ อาจจะคาดหวังไม่ได้นะ อนาคตข้างหน้า เพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันมีความก้ำกึ่งระหว่างคนคนนี้ยังมีพันธะนะ ยังมีสัญญาเก่ายังมีครอบครัว ภรรยาสามีเก่าอยู่นะคะ พอเขาจีบกับคุณคุยกับคุณเป็นแฟนแล้วคนคนนี้หึงนะ หึงมากนะคะ หึงมากหวงมาก นะคะ หึงคุณมากหวงคุณมากนะคะ คิดว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันแค่ได้คุยกันอะดูสิเขามโนไปไกลเลยนะเนี่ยนะคะ คือแบบ ถ้าได้เป็นแฟนกับคุณได้จีบกับคุณได้คุยกับคุณอะคนคนนี้จะตามหึงตามหวงคุณตลอดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคืออะไร10 เหรียญจ้าเขามีความคาดหวังในการ สร้างครอบครัวหรือว่าแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อยากจะแต่งงานกับคุณหรือว่าอยากจะมีคนที่แบบว่า มาเปลี่ยนแปลงให้เขาหายเหงานะคะเหมือนกับว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะมีภรรยาใหม่มีครอบครัวใหม่มีสามีใหม่ นะคะเหมือนกับว่าเขารอคอยอะนะคะรอคอยอาจจะรอคอยการที่แบบ การจดทะเบียนหย่ากับภรรยาสามีเก่าของเขาด้วยก็ได้นะ The Magician อะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ คุณและเขามีโอกาสที่แบบว่าจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันเนาะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะจ๊ะคนคนนี้เขาจะเข้ามาโดยที่แบบว่า คุณไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะชอบคุณแต่เขาอาจจะดูคุณมานานแล้วแต่ไม่เข้าไปกดไลค์นะคะน่าจะเป็นเพื่อนกันในโซเชียลนะคะ หรือว่ารู้จักกันแต่ไม่สนิท นะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานกันก็ได้ที่แบบเขายังไม่แสดงตัวตนนะคะว่าเขาชอบคุณหรือว่าเขาจะเข้ามาจีบคุณแต่ไม่นานนะคะเมื่อเขาสละโสดหรือว่าเขาไม่ได้มีพันธะใดๆเขาจะนะคะเข้ามาจีบคุณแน่นอนนะคะ เรามาดูนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะจะเป็นอย่างไร Past Life Relationship จ้านะคะมันมีความต้องการนะคะเขาต้องการนะคะที่อยากจะเข้ามานะคะทำความรู้จักกับคุณแล้วก็สาน รักสานสัมพันธ์กับคุณอะนะ Calling in your soulmate หลายคนหลายท่านเหมือนกับว่า มีการภาวนาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะดึงดูดให้เนื้อคู่ของตัวเองเข้ามาจริงๆ wedding นะจ๊ะมันเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสได้แต่งงานกับเขาด้วยนะถ้าแบบเขาสละโสด นะคะเข้ามาหาคุณจริงๆเนี่ยเมื่อเขาโสดนะคะแต่ต้องรอนานหน่อยน่าจะรอนานหน่อยนะคะเพราะว่า เหมือนกับคนคนนี้เขายังไม่พร้อมนะคะ ยังมีพันธะเก่าอยู่เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขาว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด Aries นะคะราศีเมษชาวธาตุไฟ Libra ราศีตุลนะคะชาวธาตุลมแล้วก็ Virgo ราศีกันชาวธาตุดิน พลูโตนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมวันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่ 1 วันที่ 6 วันที่ 7 แล้วก็วันที่ 22 นะคะ สามารถนะคะ คอมเมนต์นะคะรีวิวเป็นกำลังใจให้กันด้วยหากตรงและแม่นยำนะจ๊ะต่อมาคนที่เลือกกองไพ่คนที่ 3 คิตตี้ชุดแดง กับหัวข้อ PAD ที่ว่าใครส่องโซเชียลของคุณนะคะ ใครส่องโซเชียลของคุณส่องแล้วเขาทำอะไรส่องแล้วเขาคิดอะไรกับคุณนะคะ คนคนนี้ เขาคิดมากในความสัมพันธ์นี้คิดหนักคิดเยอะด้วยนะคะคิดอยากจะพัฒนาคิดอยากจะเข้ามาจีบคิดอยากจะเข้ามาทำความรู้จักสองเหรียญเหมือนกับว่ามันมีพลังงานของคนเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆคนที่แบบคุณอยู่ไกลๆกันเลยนะคะถ้าพูดคุยกันก็คงจะแบบพูดคุยกันได้แค่โซเชียลออนไลน์นะคะ ชาวต่างชาติคนทางไกลได้ด้วยนะคะ The Emperor เนี่ยนะคะคนที่แบบว่าเขาส่องคุณแล้วเขาไม่แสดงออก หึงหวงคุณนะคะเก็บอาการนิ่งเงียบนะคะมีอีโก้นะคะแล้วก็ไม่แสดงตัวตนด้วยนะคะไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ถามว่าส่องไหมคือแบบ ส่องถ้าเป็นในโซเชียลอาจจะดูบ้างนะคะดูโพสต์บ้างดูอะไรบ้างแต่คือแบบนั่งจ้องในเรื่องของ Messenger หรือว่าข้อความอยากจะส่งข้อความมานะคะเพราะว่า8คาถานี้คือแบบอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยอยากจะส่งข้อความมาหาคุณนะคะอยากจะเดินทางมาหาด้วยก็ได้นะมีการแบบว่าอยากจะมีสักวันหนึ่งที่แบบว่าคุณและเขาจะได้เจอกันได้สานสัมพันธ์กันแบบจริงๆนะคะมันเหมือนกับว่าคนคนนี้คาดหวังในความสัมพันธ์อยากจะเป็นแฟนอยากจะเข้ามาจีบอยากจะทำความรู้จักแต่ก็ไม่กล้าเพราะอะไร มองว่าคนคนนี้นะคะน่าจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวนะคะไม่โสดนะคะยังไม่โสด หรือว่าเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังเหมือนกับว่ายังมีพันธะอยู่อีกแล้วจ้านะจ๊ะมีแต่คนที่แบบเขามีพันธะอยู่เลยเนาะมาแอบส่องแอบดูคุณเนี่ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณนะคะคนที่เลือกกองไพ่คนที่3คุณมีพันธะอยู่หรือเปล่า คุณถูกบล็อกจ้า <laughs> Wheel of Fortune ออกมาบอกว่า คุณรอโอกาสนะคะที่แบบคุณและเขาจะได้มีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันกระดิกตัวไม่ได้เลยมันพัฒนาความรักความสัมพันธ์มันส่งข้อความคุยกันไม่ได้ เพราะว่ามีความแตกต่างกันนะคะในเรื่องของ การใช้ชีวิตอยู่นะคะสังคมบุคคลรอบข้างพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้น่าจะมีความรู้จักกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันด้วยก็ได้นะคะ เป็นสังคมที่มันแตกต่างกันนะคะแล้วถ้าคิดอยากจะพัฒนาความรักก็น่าจะเหมือนกับว่าเขายังไม่โสด นะคะแต่คนคนนี้น่าจะเคยเข้ามาคุยกับคุณแล้วแหละ นะคะเคยเข้ามาคุยหรือว่า คุยกันแบบไม่ได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์คุยแบบรู้สึกดีๆอ่ะนะคุยแบบความเป็นเพื่อน นะคะแต่คนคนนี้เขามีความที่อยากจะพัฒนาความรัก กับคนที่เลือกกองไพ่คนที่3อยู่นะคะแต่ไม่แน่ใจบางทีก็ส่องนะเนี่ย บางทีก็แอบส่อง นะคะ แอบส่องแล้วก็เหมือนกับว่า ทะเลาะกับหัวใจตัวเองว่าไม่ได้ชอบอะแต่ส่องทำไมวะ อะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ชอบคุณนะ แต่เป็นเพื่อนกันไง ก็ส่องก็ปกติป่ะ ก็เลื่อนเจออะไรประมาณนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาอะมีความรู้สึกว่าขัดแย้งในความรู้สึกของตัวเองนะคะว่า เราส่องเขาทำไมวะ เราส่องเขาเพราะว่าเราเป็นเพื่อนเขาในโซเชียลหรือเปล่า ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ แต่จริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณนะคะ คือเขาเอาหาข้ออ้างหรือว่าแบบ หา คำพูดที่แบบทำให้เขาดูดีขึ้นมาหน่อย คือแบบเขารักคุณชอบคุณนะคะ มากกว่าความเป็นเพื่อน มากกว่าการเป็นคนรู้จักกันในโซเชียลนะคะ แต่จริงๆแล้วคือคนคนนี้ชอบคุณมากนะคะ แต่ก็อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ แต่ไม่โสดนะคะ ก็เขาไม่โสด เขาก็เลยพัฒนาไม่ได้ หรือว่าพูดไม่ได้ หรือว่าคนคนนี้น่าจะเหมือนกับว่ามีคนรู้จักเขาเยอะ เนาะ ทำอะไรไม่ได้ เรามาดูอนาคตข้างหน้านะคะ ว่าเขาจะส่องคุณอีกนานแค่ไหน เขาก็คงเหมือนกับว่ายังหาคำตอบไม่ถูกเลยนะคะ ยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่าเขาส่องคุณทำไม เขารักคุณเหรอ เขาชอบคุณเหรอ จริงๆแล้วเขาส่องคุณแล้วเขามีความสุขนะ เวลาคุณโพสต์โซเชียลนะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะแต่งงาน ไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใคร เขาบอกว่าสักวันหนึ่งนะ ถ้ามีโอกาสหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเข้าข้างเขาบ้าง เขาอยากจะได้คุณมาเป็นแฟนอะอยากจะได้คนที่แบบมีนิสัยอย่างคุณเนี่ยนะคะ แบบว่าถ้าได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณคงจะมีความสุขมากๆนะคะ ชีวิตครอบครัวคงจะสมบูรณ์แบบ แต่เหมือนกับว่าก็คงได้แค่คิดเนาะนะคะ แต่เขาก็เหมือนกับว่าสักวันหนึ่งนะ จะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเขาโสดหรือว่าเขาไม่มีใครนะคะ คือแบบจริงๆแล้วในใจลึกๆคือเสียดายนะคะ ว่าส่องไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ทั้งเป็นเพื่อนกันแล้วก็แอบส่องด้วยนะ ขนาดเป็นเพื่อนกันยังแอบส่องนะคิดดูสิ เรามาดูนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะเป็นอย่างไร trust เชื่อใจนะคะ คุณต้องเชื่อใจเขานะคะว่าถ้าแบบสักวันหนึ่งที่คุณและเขาได้เป็นแฟนกันเนี่ยนะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเหมือนที่เขาทำให้ภรรยาหรือแฟนเขาผิดหวังนะจ๊ะ Give your relationship a chance เนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเลย เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ ไม่เจ้าชู้นะคะ ไม่ไปคุยกับใคร ไม่ไปสานสัมพันธ์กับใครเนี่ย ขอให้คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขาด้วยนะคะ เขาไม่ได้เจ้าชู้นะ เหมือนกับว่าคุณและเขาคุยกันแต่ในรูปแบบของความเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรู้จักนะคะ แต่เขายังไม่ชัดเจนไง เรามาดูนะคะลัคนาราศีของคุณนะคะว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใดMercury นะคะ คนที่เกิดในวันพุธ ชาวธาตุน้ำ Water นะคะ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Sagittarius ราศีธนู แล้วก็ Libra ราศีตุลนะคะ ชาวธาตุลม วันที่เกิดของคุณนะคะ เป็นวันที่ 7 วันที่ 15 วันที่ 9 แล้วก็วันที่ 24 นะคะ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่4แล้วนะจ๊ะ กับหัวข้อ PND ที่ว่า ใครกำลังส่องโซเชียลของคุณนะคะ ส่องแล้วเขาทำอะไร ส่องแล้วเขาคิดอยากจะทำอะไร ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ มีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะ ที่เขาอยากจะมามอบความรักให้กับคุณเนาะ คือแบบเขารอคอยแอบมองดูคุณอะแอบมองดูคุณอยู่ไกลๆนะคะ อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ ชาวต่างชาติคนทางไกลได้ด้วยนะคะ คนต่างถิ่นแดนนะคะ The Empress เหมือนกับว่าเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณมีชีวิตที่มันมีความสุข เป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีความสุข มีทั้งมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการงาน มีความพร้อม ส่องแล้วเพราะอะไร ส่องเพราะว่าอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากจะเข้ามาจีบอะอยากจะเหมือนกับว่ามาขอโอกาสมาพูดคุยนะคะ มาหยิบยื่นความรักให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน เคยแบบช่วยเหลือกันนะคะ เคยพูดคุย เคยเหมือนกับว่าทำความรู้จักกันนะคะ เคยหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้แก่กันด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าห่างกันไปแล้ว หรือว่าบล็อกกันไปแล้วนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่สามารถที่จะพัฒนา เป็นครอบครัวด้วยกันได้ หรือว่าคนคนนี้น่าจะไม่โสด หรือว่าคนคนนี้น่าจะมีคนคบคนคุยเยอะ แล้วทำให้คุณไม่ชอบนะคะ คุณก็เลยตัดคนนี้ออกไปจากชีวิต หรือว่าคุณอาจจะมีคนคบคนคุยเยอะนะคะ หรือว่าไม่พร้อมที่จะผูกมัดใดๆกับใคร แล้วก็คนคนนี้น่าจะเหมือนกับว่า เขาอาจจะมีพันธะด้วยนะคะ เขาอาจจะมีตัวจริง แต่เขาเหมือนกับว่าทำมาเป็นคุยกับคุณนะคะ แล้วก็อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณจริงๆนั่นแหละนะคะ แต่เขาน่าจะมีคนเก่าของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาคาดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณมากเลยนะ คนที่มีอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยนะคะ หรือว่าคุณมีอายุน้อยกว่าเขาด้วยก็ได้ เรามาดูค่ะว่า เขาส่องคุณนะคะ แล้วเขาจะทำอะไร โอ้ย นับวันคุณยิ่งมีเงินนะคะ นับวันคุณยิ่งสวยขึ้นหล่อขึ้น perfect ขึ้นนะคะ ส่องคุณอ่ะ คือแบบหลังจากที่แบบกลับไป นะคะ หรือว่าหายไปจากชีวิตคุณ แล้วก็กลับมาส่องดูคุณอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหนะจ๊ะ แม่เจ้านะคะ ทำไมคุณรวยขึ้นอย่างนี้ คุณสวยขึ้นอย่างนี้ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาเสียดายนะคะ เสียดายที่แบบว่าทิ้งคุณไปหรือว่าไม่เลือกคุณนะคะ แต่เขาอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ The Chariot คนทางไกล คนที่ทำงานไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังอยากจะสานสัมพันธ์ ยังอยากจะกลับมาอยู่นะ ส่องเพราะว่า รักคุณจ้ะ เสียดายคุณมากๆ หลงรักในตัวคุณ หลงในเรื่องของ รูปร่างหน้าตานะคะ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่มัน เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คือเขาเสียดายจริงๆนะ เสียดายทั้งแบบว่า ถ้าแบบเขาได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณ เขาคงจะมีทุกอย่าง มีความสุข มีทั้งเงิน มีทั้งแบบ คือได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณแล้วสุขสบายอะไรประมาณนี้ คือเสียดายในความสัมพันธ์อ่ะ เขาอยากจะเหมือนกับว่าขอโอกาส หรือว่าอยากจะให้มีปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่งที่แบบทำให้คุณกับเขากลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ได้แต่รอ ก็ได้แต่เหมือนกับว่า รอ น่าจะเหมือนกับมีพันธะเก่าๆเนาะหรือว่าความรู้สึกเก่าๆที่แบบ คือมันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ได้แต่เสียดายนั่นแหละนะคะส่องแล้วก็นั่งร้องไห้ด้วยนะคนคนนี้นะคะเด็กผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคนทางไกลของคุณเสียดายอะส่องแล้วเสียดายที่แบบว่าไม่ยอมเลือกคุณที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแทนที่จะกลับมาพูดหรือว่ากลับมาอธิบายบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไปไปกลับๆนะคะหรือว่ามามาหายหายในความสัมพันธ์แต่สุดท้ายแล้วนะคะทำให้คุณเหมือนกับว่าเบื่อในความสัมพันธ์แล้วก็จบกับเขาไปแล้วก็บล็อกเขาไปไม่คุยกับเขาแล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองไพ่กองที่4นะคะว่าจะเป็นอย่างไรคุณกับเขาจะมีโอกาสได้คุยกันไหมเอ่ยฮันนีมูนนะคะหลายคนหลายท่านเนี่ยนะคะตอนนี้อาจจะใช้ชีวิตอยู่กับนะคะสิ่งที่ตัวเอง New Love นะเป็นรักครั้งใหม่เนาะหรือว่าคุณอาจจะคาดหวังในเรื่องของความรักครั้งใหม่ที่มันดีกว่า นะคะสมบูรณ์แบบกว่ามีความสุขมากกว่าหรือว่าบางคนท่านเจอรักครั้งใหม่แล้วแหละนะคะเจอคนที่ใช่เจอคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณอะ unrequited love อะเห็นไหมเจอคนที่เขาเข้ามาใหม่แล้วแหละนะคะคือไม่ใช่คนนี้เนาะนะคะไม่ใช่คนที่เขาส่องคุณอะนะคะคุณมีเป้าหมายใหม่แล้วหรือว่าคุณโฟกัสในสิ่งใหม่แล้วคุณมีความสุขแล้วคุณมีทุกอย่างแล้วด้วยแล้วคนใหม่ที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยคือเป็น new love อะเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับคุณด้วยก็ได้นะคะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณนะคะและเขา จะเอาคนเก่าไหม คนเก่านะคะเวโก้นะคะราศีกันย์ชาวธาตุดินนะคะ Taurus พฤษภ แล้วก็มานะชาวธาตุไฟแล้วก็มูนนะราศีมีนชาวธาตุน้ำวันที่เกิดของคุณนะคะเป็นวันที่2วันที่6วันที่14แล้วก็วันที่17นะคะ สามารถคอมเมนต์รีวิวเป็นกำลังใจให้กันด้วยใต้คลิปนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ